Okay.
言えない痛み悲しみで傷ついた君を消せない過去も背負い合ってこう。生きることをなんか飛ばないで。泣いた君の手を。
แล้วก็สวัสดีกันด้วยฮะ วันนี้เราก็จะกลับมาในเกม Minecraft นะฮะ อันนี้ตอนนี้ผมอยู่ใน หนึ่งจุดสาม นะฮะ แล้วก็จะมารีวิวว่ามีอะไรใหม่ดีกว่า แล้วก็ตัวเอง ว้าว เห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ เนี่ยหาอะไรเปลี่ยนแปลงใหม่ๆดีกว่า นี่ฮะ อันดับหนึ่ง ผมทดลองด้วย ก็นี่ฮะ หมุด นี่ก็เหมือนเดิมนะ เนี่ย นี่ก็เป็นแนว มรกต ที่เอาไว้แลกกับพวก เอ็น พี ซี แล้วก็จะแลก แลกได้ของ นี่เลย ก็หาบล็อกมาบล็อกหนึ่ง เอาไว้นี่ก็ เออ นี่ไง ลายวิญญาณ แต่แรกพูดแหละ ก็ขอขอโทษด้วยครับที่มันแหลกเนี่ยอันนั้นดูที่กัน ก็เอาไว้ตรงนี้ก่อน เนี่ย พวกเราวางอยู่ไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ ไมโครนะ อันนี้ดูนี่มันอยู่ในกล่องแล้วพอเราเปิดกล่องนี้ นี่ครับ มันก็มาอยู่แล้ว พวกขโมย อะไรพวกนี้เรื่องต่อมาก็คือ หนังสือครับหนังสือ สื่อเขียนได้แล้วเพราะมันบันทึกลงนามอะไรก็ว่าไป เก็บไปก่อนเก็บไว้ มาดูวันนี้กันดีกว่า ที่ยังว่างนะ แต่ตรงไว้ตรงนี้ แล้วก็ไว้ตรงไปไว้ตรงนี้อันหนึ่ง ก็ปักอันนี้ไว้ อันนี้ก็ไว้นี้ครับ แล้วก็ลองเอานี้ไว้อะ เรียบ เนี่ยพอเราเดินเข้าไปครับ ปั๊บ ติดติ อ่ะ มันไม่ติดอ่ะ งั้นก็ขอเปลี่ยนบล็อกนะโอ้ยแหลก ทำไมมันแหลกอย่างนี้ เอาหินดีกว่า พอดู redstone redstone นี่ ฮะ เอ นี่ค่ะ แหลกโคตรเลย นะครับ เนี่ย เอาเอาระวัง ก็โตลงไป เนี่ย แล้วพอเราไปเหยียบ ไปเลย เหยียบสูงสุดแล้วมันก็จะไอ้นี่อะ เหมาะสำหรับการทำพวกกำดักนะ ก็มีอะไรแปลกใหม่อีกไหม ก็ไม่มีแล้วนะ ก็งั้นก็ จบคลิปดีกว่าเนาะ งั้นก็ บ๊ายบายครับ